ค่ะก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิดเด่นคุณค่ะ
เห็นว่าแอบอยู่นานหรือเปล่าหรือยังไง
จริง ๆ เหมือนแบบว่าพอทุกอย่าง run เวลาไปแล้วเราก็เลยต้องรอให้น้องเขาแบบโชว์ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเสร็จก่อนนะคะแล้วเค้กที่หนูถือมามันเป็นเค้กไอติมอะค่ะ ก็เลยต้องแบบเอ้ยเร็วๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อากาศมันก็ร้อนด้วยค่ะ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นการวางแผนร่วมกับแฟนคลับหรือเปล่า
ก็ร่วมกับพี่มอสนะคะผู้จัดการเด่นคุณแล้วก็แล้วก็แฟนคลับน้องๆของเด่นคุณด้วยค่ะ
ทำไมถึงเลือกเป็นเค้กไอติมอะคะเห็นเขาบ่นอยู่ว่าเอออากาศหน้าร้อนเออ
หน้าร้อนนะ
ก็เพราะว่าตั้งใจจะซื้อเค้กธรรมดาแล้วมันไม่มีค่ะ <laughs> ใช่ค่ะแถวบ้านมีแต่เค้กไอติมก็เลยได้เป็นเค้กไอติมมา
นอกจากเค้กแล้วมีของขวัญอะไรพิเศษให้กับ
ไม่มีค่ะ <laughs> มีเป็นเค้กอย่างเดียวค่ะ
มีขออะไรหรือยังคะ
หมายถึง
เด่นคุณขออะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ไม่มีนะคะ จริงๆน้องไม่รู้ด้วยแหละว่าหนูจะมาค่ะ ไม่ได้บอกน้องเลยก็แค่แบบ แล้วก็ไม่ได้ happy birthday น้องด้วยเพราะว่าอันนี้เหมือนเขาจัดย้อนหลังอะค่ะ จริง ๆ น้องเกิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องไม่รู้ด้วยค่ะ
น้องเขาบอกว่าอะไรหรือเปล่าว่าตื่นขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยที่มา
น้องเขาก็ขอบคุณเขาก็คงเซอร์ไพรส์แต่หนูรู้สึกว่าน้องน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามีเรามา เพราะว่าเห็นแบบมีทีมเราเห็น
อืม
เห็นอากูเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าเด่นต้องรู้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เออว่าเอาเลยแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์น้องเขาตั้งใจมาแล้วค่ะ
เห็นน้ำเค้กป้ายหน้าด้วย
นางอ่ะทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือหนูสับแบบหูแต่งหน้ามาเนาะแล้วก็ต้องมาล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แก้แค้นเขาคือ
หนูแก้ไปแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้พี่ๆแบบเก็บภาพไว้ได้หรือเปล่า น้อยไปเหรอหนูเกรงใจเสียดายเค้กอะ <laughs> จะได้เก็บไว้กิน
เพิ่งผ่านวันเกิดเรามาด้วย
ใช่ค่ะ เพิ่งผ่านวันเกิดมาก็แต่ว่าหนูปีนี้ยังไม่ได้จัดอะไรก็เลยถือว่าเนี่ยซื้อของแล้วก็มาร่วมกับน้องด้วย เพราะว่าวันเกิดหนูไปทำบุญตอนเช้า แล้วก็บินเลยค่ะ พอดีว่ามีทริปไปต่างประเทศค่ะ
ของขวัญวันเกิดให้ตัวเองมีไหมคะสำหรับตัวเอง
อืมไม่ไม่มีอะค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบเราเราก็ตั้งใจทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยคือ ซื้อของหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้ครอบครัวก็คือไม่ได้มีเนื่องในวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชิ้นใหญ่ๆไม่มีเลย
จริง ๆ คือหนูก็เพิ่งซื้อบ้านซื้อรถไป แต่ว่าเป็นคือเหมือนแบบเป็นเราทำงานแล้วก็ให้ครอบครัวมากกว่าค่ะ ไม่ใช่ของของเราเองอะค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้แบบซื้อในวันเกิดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือซื้อในเมื่อถึงเวลาที่มันเหมาะสมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรพิเศษจาก
ปีนี้เอ่อไม่มีนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอวันเกิดเราปกติเนี่ยแฟนแฟนคลับเขาจะทำให้แต่ว่าพอปีเนี้ยแฟนคลับรู้ไงว่าหนูบินก็เลยไม่ได้มีอะไรพิเศษค่ะ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีไม่มีค่ะ มีเพื่อนๆไปเซอร์ไพรส์วันเกิดที่ที่สนามบินมีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มี message หวานๆอยู่หรือเปล่า
อ๋อไม่มีใครหวานใส่หนูเลยค่ะ ไม่เห็นได้รับ message หวานๆเลย
ก่อนหน้านี้เห็นเหมือนมีคนบอกว่าเราป่วยเป็นไทรอยด์
ส่ง
ไทรอยด์
ไม่ใช่ เนี่ยคือหนูอ่ะหนูรู้สึกว่าคือเหมือนเราคุยกับพี่ที่เรารู้จักใช่ไหมคะแบบน่าจะเป็นนักข่าวว่าเฮ้ยเนี่ยไม่ได้เป็นไทรอยด์นะ เราเป็นคนพูดบอกตัวบอกพี่เขาเองว่าแบบทุกคนอาจจะคิดว่าผอมอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เป็นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือเราก็สุขภาพแข็งแรง
ใช่แต่คือหนูว่าตรวจค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเออเราผอมไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยลองไปตรวจดูคุณหมอก็บอกว่าถ้าสมมติว่าตรวจแล้วไม่เจอเนี่ยอย่าไปวิตกหรือว่านอยนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเมตาบอลิซึมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอย่างบางคนเนี่ยเออกินน้อยแต่ทำไมยังอ้วนอยู่มันเป็นเรื่องของระบบเผาผลาญนะคะซึ่งของหนูมันแบบเผาผลาญดีมันก็เลยมันก็เลยไม่อ้วนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราคิดอยากทำน้ำหนักตัวเองขึ้นมาบ้างไหมหรือว่าเราก็โอเคแล้ว
ทำอยู่ค่ะหนูพยายามทำพยายามกินแล้วก็คือปีนี้หนูมามาออกกำลังกายมากขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนพอเราผอมแล้วเราก็เลยไม่อยากออกกำลังกายเพราะว่าคิดว่าถ้าออกกำลังกายแล้วเราจะยิ่งผอมลงซึ่งมันเป็นความคิดที่ผิดการออกกำลังกายไม่ได้ให้อ้วนหรือให้ผอมแต่ว่าให้มันแข็งแรงให้มัน firm อะไรอย่างเงี้ยค่ะและยิ่งพอเราออกกำลังกายปุ๊บมันก็จะยิ่ง หิวเราก็จะได้กินแล้วเวลากินเราก็ต้องกินให้มันมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันคือแบบ basic มากแต่เหมือนเราเองแหละที่ไม่สนใจตรงนี้ค่ะเพิ่งมาให้ความสำคัญกับมัน
มันมีผลอะไรกับการใช้ชีวิตประจำวันเราหรือเปล่า
ถ้าสมมติว่าคนเดินไปเจอข้างนอกเลยคนจะโอ๊ยผอมจังเลยในทีวีดูอ้วนกว่านี้อีกนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าคนดูทีวีเขาจะไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบผอมมากอะไรอย่างนั้นแต่ว่าพอมาเจอตัวจริงก็รู้สึกว่าเอ้ยผอมจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแต่ก็ หนูอยากจะแบบรู้สึกว่าจะผอมหรือจะอ้วนยังไงก็ได้ขอให้สุขภาพดีแล้วก็ไม่มีโรคดีที่สุดค่ะ